สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่แก่นนะครับ เลขเลี้ยงผีนะครับ เอฟ ซี ครับครับวันนี้ก็ได้ กระเบื้องนะครับผมได้บูชาได้ได้ซื้อกระเบื้องนะครับมาถวายปู่นะครับเนาะครับเพื่อมาปู ศาลานะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เดี๋ยวเราจะขนกระเบื้องลงให้ปู่ก่อนนะครับเนาะแล้วเราก็จะไป สอบถามนะฮะแนวทางนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมจะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเราตามมาครับผม
กระเบื้องชุดนี้ทายากคัก
โอ้ผม วิ่งรอบ
อืมไปร้านใด
เมืองอุดรอยู่ชุดนี้
ก็กินข้าวเที่ยง ไปร้านใดก็กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ไปถากันอีกเป็นชั่วโมง
โอ้มันขึ้นหนักแท้ บ่ละว่ามันสิเบาๆพี่น้อง
<laughs>
ข่อยมาเอาบุญคักคักพี่น้องเด้อเบิ่ง
คักว่านี่
วัดปูแก่นนี่พี่น้องวัดปูแก่น
ว่ามาทำบุญน้ำเพิ่นอยู่เนาะ
มาทำบุญน้ำเพิ่นผู้ใดสิซอยเพิ่นผู้ละกองสองกองก็มาเด้อพี่น้องเด้อหรือว่ากระเบื้องอยู่เฮียนเฮาเหลียเพิ่นก็รับ
อืม
เพิ่นบ่ได้ว่าเบิ่งจังสัน บ่แล้วจักเที่ย
ค่ะผู้ละเล็กละน้อยเดียวกันแล้วเนาะเจตูเนาะ
มื้อนี้ แม่นผู้ละเล็กละน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ เด็กบ่เขาดอกพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวตูนปูเบิกทราบกันเลย มากับเจตูมาทำบุญกระเบื้อง ค่ะเรียกว่าถือกับมาทำบุญน้ำเพิ่นคือเก่านะคะเนาะได้บุญคือเก่า
นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับวันนี้ได้
งวดนี้
เอ
เจ้าที่เจ้าทานผีสางนางไม้มาขบทิม
มาครบทีม
มา บัด
โอ้
เต็มศาลา ผีผีกระสือกับผมก็เห็นครั้งแรกเป็นต้นเป็นต้น
ผีกระสือ
ผีกระสือ
ป้าโถ
อันมันมาแปลกๆเพราะที่ผีกระสืออัน มันล้างลองลองจับใส่เจ้าของก็ยังค้นผ่าตัดนะ
ครับผม
ถ้าถามว่ามันเป็นอย่างเคยเห็นในรูปบผู้หังโบได้ เอาเสื้อมัดหลายๆนะ ไปขอเลขมูเจ้าเลย บอกคอยเราเอาเด็กน้อยบอกก่อน ยกป้ายขึ้นมาหัวมันเก้าห้า เอาของถอยเท่ามันนี่ ที่ห้ามันยกไปกันสองคนเท่านั้น
เก้าห้ากับสี่ห้า
เอาหัวแล้วขอเอาเห็นเลยเอาพ่อใหญ่สามพ่อใหญ่นี่ เอาผมแต่เก้าหนึ่ง ยกไปขึ้นไป บ้านดอนสมหงกันเด้ ผม แปดหกนี่ โอ้เจ้าหลายได้บนนั้นเอาพอแล้ว เอาบ้านหนองขาม ห้าเจ็ดเจ็ดห้าปูสิ
ห้าเจ็ด
เอาโยกความมันคอยเบิ้งดูไปเขียนดอกโอ้ นั้นเหตุที่เขาซื้อแต่เด็กเขาทั้งหลังคนบอกซื้อแปดหกปู
แปดหก
อืม
ปูไล่แต่ที่แรกไม่ค่ะบาทนี้จดว่าท่าน
แต่เด็กน้อยปัจจุบันนี่ยุคหอกองนี่บอก เก้าห้า
เก้าห้า
กับ กับสี่ห้า
เก้าห้า
สี่ห้า
พอนี่เขาบอกสองตัว
จ้า
ที่อยู่กองใช่ไหมครับปู่
อายุกอง
โอ้
บัดเทที่สองกันผีให้ผีสามโมงนี่เก้าหนึ่งตัวเดียวโคโล
เก้าหนึ่งตัวเดียวก็ดู
เออ
อันนี้อันนี้ไห
ให้นะ บัดตีพอใหญ่บ้านนอดสมโหกันนะบอกแปดหกตัวเดียวโคโลกัน
แปดหก
บ้านน้องขามบ้านน้องขามนี่บอกห้าเจ็ด ตัวเดียวโคโล
อ๋อบอกผู้ละโตละโต
บอก
หลายหมองมันบ่ปูนี่
บอกมันมาหลายเนี่ยเขาเซิร์ชมาหลายหลาย ผีกันเบิ่ง YouTube ผีเบิ่งโทรทัศน์เขาบอกมัน
อ
อืมื
ม
ให้อยู่ ของมึงน่ะมันเห็นแต่ของกูน่ะ เบิ่งบ่เป็นกัน บางคนเป็นดอกมุเจ้าเอาทั้งปีนดอกจังเอาขึ้นพี่สุด
อืม
เฮ็ดบ่เป็นเอาทั้งพี่ โอ้ยผู้เจ้าโบราณมาให้กัน มาได้ เขาออกไปฮอดทางมายืน กองถอยถาม ผีสามตัวนี่น่ะ ปู่เจ้าให้เลขหลวงปู่ตัวเด่น กูให้เก้าหนึ่งตัวเลขดัง หมายว่าเลขอันดังของภาษาเขานะเลขตะลุมเขาว่าตะลุมเลขตะลุมเลขล่าง
ครับ
ครูเนื้อให้หลวงปู่ตัวเด่นว่า ที่ปู่เขาฝากมาห้าสี่สี่ห้ากัน
อื
งานที่ละ
มครับผม
ที่ห้า เมื่อทางเกิด ตอนก็บอกซื้อแปดหก งวดนี้ก็เลยคือมักเลขสองตัว แปดหกกับเก้าหนึ่ง
แปดหกกับเก้าหนึ่ง
อ่า
อันนี้ส่วนตัวของปู่เหรอครับผม
สนโต
แปดหกกับเก้าหนึ่งวงกลมไว้เลย
เพราะว่าพุ่มนี่เคยให้ถือเลย ในวัด
อืมไหผีนี่เหรอครับปู่
แต่แม่นน้อยก็มันสี่ห้า ที่แปดหกเนี่ย ก็เจ้ามาหลาย ไอ้ว่าเป็นแบงค์เป็นล็อกเป็นล็อกนั่งนะเป็นบ้าน บ้านไผ่บ้านมันเป็นป้ายเขียนเป็นภาษาไทยของมันภาษาผี
ครับ
ยังไงไง เลยว่าโอ้ คือบอกคักไม่เห็นผี ผีปอบผีกองก้อยเห็นเบิด
อืม
เป็นจังใดได้เขาบอกก้อยของผู้จักเบิ่งมือมันดูสิ
อืม
เห็นเนี่ยเอาไปที่ไหนเนี่ย เอามาเป็นที่ละมือน่ะ
อืม ใน
มันยังเขาเฮ็ด
ปู่ปู่เอาลงมาข้างล่างหน่อยครับปู่ครับ
เนี่ยเป็นซิ ไม่เห็นว่าเป็นต่อ
อ่ามันมองไม่เห็นครับปู่ปู่
เนี่ย
อ่า
เอามือแต่ขวดขวด้
โอ ขอดขอดแล้วครับปู่
ใช่ใช่
โอ้ เขาเรียกว่าผีกองกอย
โอ้นี่ว่าผีของก้อยนั่น นี่แหละท่านเด้อ เบื้องหน้ามันคือลิงหรือเปล่าอย่าง
หน้าคือลิง
เออ
อืม
บ้านเฮาน่ะหน้าแหลม
ครับ
ทุกมันแหลมมันเป็นอย่างมันเป็นอย่างผ้าตัดอย่าง นี่ นี่ก็สือ เอามันมาแต่แดนมันก็มีแต่แสบมันก็แหวมันมันห่อเส้นผ่า
อืม
ทางนี้ขาอยู่ทางบนนี้ตัว
ครับ
เออเออผมก็เขียนคัก
ผีกระสือ
บัดนี้ไม้เขียนเดียวข่อยเบิ้งคักแล้วขอยบ่ย่านดอก เดี๋ยวมาขนาดไม้เขียนเดียวข่อยเบิ้งว่าจะเอาแต่กระดูกมาข่อยปู้จ่าว่าผู้หญิงผู้ชาย
อืม
โอ้ โอ้ ที่บอกสู่คนฟัง
ครับ
ก็เห็นเป็นสี่ตัว บัดนี้สีเป้าอยู่จังไดบัดนี้ นั่นมันนั่งก้มหน้าอยู่ เบ้นเด็กแบบนั้น มันก้มหน้าแหละแต่เบิ่งมาโดนไปมันขี้มุ้งสีย่อยเป็นแสงท่าน ขี้มูกย่อยเป็นแสงท่าน เฮ็ดให้ข่อยเบิ่งได้บ่ น่าอายท่านนบมือน่าอายเฮ็ดดองดู ย่อยออกมา เคยยังเขาจูดจูดทุ่งยางน่ะ
ครับ
โอ
ขี้มูกเหรอครับปู่
้ ฮะ
ขี้มูกเหรอครับ
คำว่าคันบ้านเขาว่าขี้มูกกันแหละ
โอ้
เคยเขาจูดทุ่งยางน่ะโกเบิ่ง ย่อยป๊บ ป๊บ เป็นแสงที่เขาจูดถุงยางเนี่ยอันเดียวกัน
อืมผีหยังปูแนว
เป็นอืม
อันนี้ผีเป้ามันมาผีเป้า
นั้น ผีเป้า
โอ
เลยเออ
้
โอ้ย่อยออกหูดัง
เออมันเหตุให้เบิ่งโอ้โอ้เป็นที่ว่า
ผีเป้าก็คือผีโพงอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่อันเดียวกันไหมฮะ
โอ้ยผีโพงก็ตั้งหากเด้
ผีโพงต่างหากนะครับ
ผีเป้าตั้งหาก
อืม อืม
ผีโพงขาถามอยู่แต่ด้านผู้ผู้เป็นโพงสินะมูมา มันมามาสิ อัน ลูกสาวมันออกลูกขึ้นมา
ครับ
บ่ปากงุ่มปากไปได้เขาย่านคนนี้จากเออหูจักแล้วจะเดินขึ้นมาว่า โอ้ เป็นเสื้อผีโอ้นั่นหลาย
อืม ผี
ถามเบิดผีปอบมันมันเป็นยังไงผีปอบมันมัน แล้วนะผีปอบมันได้หัวแล้วสิเบปากเฮ็ดปากเนี่ย มันน่ะผีปอบ ปอบเพิ่นเขาว่าผีน่ะเขาเขาสิเบปอบ
แสดงว่ามีหลายผีนะปู่เนาะ
โอ้ยเหียกเกียกมันจะว่าคอแหบ
ครับ
ก็สิล้ำก็สิแหล่เหมือนในฟังเลย ผีขอ
ผีขอ
ผีขอฟัง
ขอกลางวันนี่แหละครับปู่
อ๋อที่ได้ยินปู่แหละ
ไอ้ตีห้าเขาส่งบ่ส่งเพียงมือหนึ่งดิ
โอ
ว่าส่งเขาส่งหู
้ ครับ
แล้วตีห้ากันล้ำเลยนะไม่เอามาหัวขวน ต้องพ่อคือล้มดีนะ ที่หันหน้าใส่รูปปั้นนั้น เอ้ารูปปั้นก็ได้มาไม่ไม่ทันจามมา
ครับ
หรือเอาไปจะมาขอเหตุ ถึงล้ำ จำได้ก่อนหนึ่ง ก่อนอีฟ้ามันเศร้า เหมือนบ่
ตอนนี้ปู
อีฟ้ามันเศร้า มาขอล้ำนะแต่สร้างได้สูบอกเลยกูสูจะมีมา อันจะมังล่มนะ บัดนี้ ผมมันเป็นกระดูกต่อกันเนี่ยอย่างมือกระเบื้องล่ม ควบลงคือทั้งวันน่ะกระดูกคุณน่ะ โอ้ยจับเลยเอาพระต่อใส่กูเลยคนหนึ่งก็จับขาแข้งตั้งไว้คนหนึ่งจับขาเข้าตั้งหัวไม่ตั้งไว้เป็นน้องแดง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปูแกนนะครับ เอฟ ซี ครับ คือเป็นเลขภูมิเลขผีนะครับผม ได้มาบอกปู่นะฮะภูมิที่วัดผีที่วัดนี่แหละครับผมแล้วก็ผีที่อยู่บริเวณรอบๆเนาะ ครับยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ